อ่ามาถึงเราก็เปิดอินเวอร์เตอร์นะครับเราสลับอัตโนมัติเลยนะครับสลับเองอัตโนมัตินะครับอินเวอร์เตอร์เพราะว่าใช้ ABS เป็นตัวสลับนะครับเป็นตัวเอ
อ่ะอัน
บี เอสสลับ
ตัวนี้เป็น ABS นะครับ เอาไว้สลับสำหรับ สำหรับเจ้า ATS ตัวนี้นะครับ มันก็มีหน้าที่ที่เอาไว้แบ่งรับไฟระหว่างไฟ สองร้อยยี่สิบ ที่มาจากอินเวอร์เตอร์ หรือ สองร้อยยี่สิบ ที่มาจากไฟบ้าน ก็คือทำให้ไฟสองตัวเนี้ยมันไม่มาชนกันไม่ช็อตกันนะครับ เราเปิดไฟจากอินเวอร์เตอร์ใช้งานในรถอยู่ และพอเรามาเสียบปลั๊ก ปลั๊กไฟตรงจากไฟบ้านปุ๊บเนี่ย ATS ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่สลับมาใช้งานไฟบ้านก่อน โดยที่ไฟบ้านเนี่ยก็จะเข้ามาชาร์จแบตเตอรี่ลิเธียมด้วย แล้วก็ใช้งานไฟฟ้าภายในรถด้วยครับ
อ้าวเราเปิดนะครับ อ่าตั้งไว้ยี่สิบองศา อ่าเราเปิดพัดลมอ่า อ่าเดี๋ยวเรามาฟังเสียง พัดลมคอยร้อนกันนะครับพัดลมคอยร้อนทำงานแล้วนะครับไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับแนบหูจนใกล้ๆก็ไม่ได้ยินเสียงนะครับอ่าเรามาใกล้ๆเลยเนี่ยฟังเอาใกล้ๆเลยดูที่ว่าอ่าไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับจะเงียบมากคือจะไม่รบกวนชาวบ้านเลยคือเงียบเงียบแบบแทบไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับและระบายความร้อนได้ดีด้วยนะครับ ใช้เวลาไม่ไม่เท่าไหร่ก็คือ เย็นเลยนะครับตอนนี้ไฟไฟที่เราวัดได้อยู่ที่อยู่ที่ สิบสองจุดเจ็ด โวลต์นะครับ สิบสองจุดเจ็ด โวลต์ อ่านี่ สิบสองจุดเจ็ด โวลต์นะครับ อันนี้จะมีช่อง ยู เอส บี นะครับ อ่าไว้เสียบ ไว้เสียบชาร์จนี่ครับไอตัวนี้ก็เป็นตัวปรับหรี่ไฟได้นะครับหรี่ไฟ หรี่ไฟเร่งไฟได้นะครับ อ่าหรี่ไฟเร่งไฟได้ อ่าตัวนี้นะครับ อ่าอันนี้ก็คือ เป็นระบบแบตเตอรี่อยู่นะครับอ่าไฟอยู่ที่ สิบสองจุดเจ็ด อ่าตอนนี้คอมก็ทำงาน นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเราเสียบปลั๊ก ไฟบ้านจะเป็นยังไงนะครับอ่าเสียบไฟบ้านไฟบ้านจะเป็นยังไงอ่าเดี๋ยวเรามาลองดูกันเราจะเสียบไฟบ้านให้ดูนะครับ อืมลองเสียบไฟบ้านให้ดู ก่อนจะเสียบไฟบ้านแอร์ที่เปิดอยู่เราต้องปิดก่อนนะครับมันได้ไม่กระชากนะครับ ปิดแป๊บนึงครับมันจะได้ไม่กระชากนะครับ อันนี้เราก็เสียบไฟบ้านนะครับ เสียบไฟบ้าน ปุ๊บทุกอย่างก็จะสลับมาเป็น ไฟฟ้าทันทีแล้วก็สามารถชาร์จเข้าแบตเตอรี่ลิเธียมอัตโนมัติเลยนะครับ ชาร์จเข้าแบตเตอรี่ลิเธียมเลยนะครับมันเป็นไฟบ้านชาร์จอัตโนมัติเลย อันนี้มีอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเกิดรถเราจอดนานๆรถยนต์ไฟหมด แบตเตอรี่รถยนต์ไฟหมดเราทำไงนะครับมีเทคนิคการทำนะครับถ้าเกิดเรามี power plug อ่าเพราะว่ารถคันนี้ระบบชาร์จจากรถยนต์นะครับ คือเวลาเราวิ่งไปรถยนต์ก็ชาร์จให้แบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ เวลาสมมุติว่ารถเราจอดนานเป็นเดือนแบตเตอรี่เราเกิดหมดเราไม่ต้องยกแบตเตอรี่ไปชาร์จเลยนะครับเราทำยังไงมีเทคนิคนิดนึงนะครับ เสียบปลั๊กไฟตัวนี้ปั๊บนะครับแล้วมาทำอย่างนี้นะครับเราบิดกุญแจตัวนี้นะครับ อ่าบิดให้ไฟโชว์นะครับ บิดให้ไฟโชว์ประมาณ สิบห้า นาทีถึง ยี่สิบ นาที ไฟจะชาร์จเข้าแบตรถยนต์โดยอัตโนมัติเลยนะครับ อ่าไฟจะชาร์จเข้าแบตรถยนต์โดยอัตโนมัติเลยประมาณ สิบ นาที สิบห้า นาทีนี่สตาร์ทรถติดเลยนะครับ อันนี้คือเราไม่ต้องยกแบตเตอรี่ขึ้นไป ขึ้นอ่าออกไปชาร์จ รถเลยนะครับ ถ้ารถจอดนานๆแล้วแบตเตอรี่ไฟหมดเราทำวิธีนี้คือไม่ต้องยกเลยนะครับ แค่บิดไฟไฟแดงเท่านั้น ไฟจากระบบอัตโนมัติของเราจะกลับมาจ่ายให้แบตเตอรี่ของรถยนต์โดยอัตโนมัตินะครับทำให้แบตเตอรี่มีไฟขึ้นมาและสามารถสตาร์ทรถได้เลยนะครับ นี่เป็นเทคนิค ของอัตโนมัติระบบอัตโนมัติของเรานะครับ อ่าครับนี่นะครับ ระบบอัตโนมัติของเราคือเป็นระบบนี้คือสะดวกง่ายและใช้งานง่ายนะครับ ระบบชาร์จโอเคอันนี้เราติดเครื่องยนต์เลยนะครับ เราติดเครื่องยนต์เนี่ยรถยนต์จะชาร์จให้กี่แอมป์นะครับ ในเรารถยนต์ชาร์จให้ สิบแปด แอมป์นะครับ ประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด แอมป์นะครับอ่าอันนี้มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ สิบเจ็ด สิบแปด แอมป์อันนี้รถยนต์ชาร์จให้ โดยที่ว่าเรายังไม่ได้เร่งเครื่องนะครับ ถ้าเราเร่งเครื่องเนี่ย มันก็จะขึ้นอีกนะครับ อีกประมาณสักยี่สิบหรือยี่สิบห้าแอมป์นะครับ อันนี้ อันนี้สายชาร์จของรถยนต์อ่า
อันนี้รถยนต์ชาร์จเข้าไปแบตลิเธียม
อ่ารถยนต์ชาร์จเข้าแบตลิเธียมนะครับ
แบตลิเธียม
รถยนต์ชาร์จเข้าแบตลิเธียม อ่านะครับ ก็ วิ่งใช้งานก็โอเค พอพอพอได้ได้พอสมควรนะครับ อันนี้รถยนต์ชาร์จให้นะครับ อันนี้ก็เป็นรถตู้คอมพิวเตอร์ คือมันเป็นหลังคาสูงนะ คือว่าจะติดแอร์บ้านน่ะ มันก็เหมาะนะครับ มันก็เหมาะกับรถตู้นะ ติดแอร์บ้านก็คือหมายถึงว่าไม่ต้องรวมกับรถยนต์ ก็มันมีที่ติดพื้นที่เยอะแยะนะ และรถก็ไม่ได้แต่ง วี ไอ พี มาอย่างเงี้ย ก็คือรถเดิมๆเงี้ย ติดแอร์บ้านก็เหมาะอยู่ นะ เราสามารถแยก แยกแอร์ออกไป แล้วก็ใช้พัดลมระบบเงียบ มันก็ อ่า มันก็ดีอยู่นะ ถ้าเกิดรถใครหลังคาเตี้ย นะหลังคาเตี้ยหรือเป็นพวกหูจรวดหรือว่าคันไม่ใหญ่มากเนี่ย ติดแอร์สิบสองโวลต์หรือยี่สิบสี่โวลต์ก็จะดีกว่า เพราะว่า ให้แอร์ออกมาช่องเดิมของเขาเลย ก็คือเราเราก็ติดได้ทั้งสองอย่างนะครับ เราทำได้ทั้งสองอย่าง อันนี้เป็นเป็นแนวทางนะ คืออันนี้ก็คือแอร์บ้านก็คือหมายถึงว่ามันก็เหมาะกับรถที่ไม่แต่ง วี ไอ พี และมีพื้นที่เยอะแยะอย่างเงี้ย นะครับอ่ามีพื้นที่เยอะแยะอย่างนี้ก็คือเราสามารถที่จะทำได้นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นเตียงนอนก็ อ่าพอเหมาะพอสมดีพอสมควรเลยใช้ได้เลยนะครับ นอนได้สบายๆอ่า อันนี้ก็โซฟาก็เลือกซื้อได้นะเขาจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ช่วงนี้โซฟาก็อาจจะขาดตลาดนิดหน่อยนิดนึงนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าคนใช้เยอะ <laughs> ซื้อเยอะตั้งแต่ดูคลิปครั้งที่แล้วนะครับ อ่าอันนี้รถตู้เขาก็มาให้ทำ คือต้องการทำแบบนี้เลยนะครับ อ่า อันนี้เราก็ ลองพิจารณาลองคิดดูนะครับว่าเออเราจะใช้แบบไหนอะไรแบบไหน แต่ว่า ถ้าเกิดเป็นรถเล็กๆราคาเตี้ยๆแนะนำให้ติดแอร์ สิบสอง โวลต์จะดีกว่า นะเพราะว่าพื้นที่การติดแอร์พวกนี้มันก็จะยาก ยาก เพราะว่ามันจะเกะกะ อันนี้มันก็ไม่เกะกะ เพราะหลังคามันสูง แล้วก็เหมาะกับแอร์บ้านเออเพราะว่าช่วงมันฟ้างมันฟ้างนะ ความเย็นได้กระจายด้วย พอสมควรดีพอสมควร โอเคนะครับ เพื่อน ถ้ามีอะไรสงสัยก็เชิญซักถามได้นะครับ